สวัสดีวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ กลับมาพบกับตังๆในรายการ Weekly Top 5 สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่ากระแสเกม Monster Hunter Rise เนี่ยมาแรงมากค่ะ เพราะว่ามียอดขายทั่วโลกไปแล้วกว่า 5 ล้านก๊อปปี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้สอยเกมนี้มานะคะ บอกเลยว่าทาง Online Station เนี่ยก็ได้ทำคลิปรีวิวรวมถึงเทคนิคต่างๆ เอาไว้แล้ว สามารถดูย้อนหลังได้เลยค่ะ และ Weekly Top 5 ในวันนี้นะคะ ตังๆ ก็เลยขอนำเสนอ 5 อันดับเกม Monster Hunter ที่มีคะแนนสูงสุดจากเว็บ Metacritic นะคะ จะมีภาคไหนจะมีภาคที่คุณชื่นชอบหรือเปล่าไปดูกันค่ะ เริ่มต้นกันที่อันดับ 5 กับ Monster Hunter Tri ค่ะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า Monster Hunter 3 นั่นเอง ตัวเกมนี้นะคะสามารถเล่นได้บนเครื่อง Wii ค่ะ แล้วก็วางจำหน่ายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2009 ค่ะ โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้นะคะ เราจะรับบทเป็นนักล่าจากกิลค่ะ รับหน้าที่ฟื้นฟูหมู่บ้านโมกะนะคะ เป็นชุมชนชาวประมงขนาดเล็กนะคะ ซึ่งชุมชนนี้แหละค่ะ ถูกรุกรานจาก monster นะคะ จากเกาะร้างข้างเคียงอยู่บ่อยครั้งค่ะ และเกมนี้นะคะ Monster Hunter Tri ค่ะ ก็เป็นเกมเพียงภาคเดียวนะ ที่มีการต่อสู้ใต้น้ำเกิดขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยโดนถอดออกค่ะ จากเกมเวอร์ชั่นต่อๆมา และนอกจากนี้นะคะ ภาคนี้เนี่ยยังได้เพิ่ม monster class ใหม่เข้ามานะคะ นั่นก็คือเลวีอาธานนั่นเองค่ะ เป็นมังกรไวเวิร์นขนาดใหญ่นะคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำค่ะ มันมีนิสัยดุร้ายแล้วก็อันตรายที่สุดในน่านน้ำเลยทีเดียว ส่วน monster ประจำภาคนี้นะคะ ก็คือราเกรียคูสค่ะ มังกรทะเลสุดน่าเกรงขามนะคะ อยู่ใน monster class ของเลวีอาธานนั่นเอง ซึ่งมันนะคะมีความโดดเด่นในการว่ายน้ำค่ะ รวมถึงปล่อยสายฟ้าอันแรงกล้าออกมาด้วย โดยเจ้าราเกรียคูสนี้นะคะ สามารถอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำค่ะ มีความว่องไวสูงนะคะ ถ้าสมมติว่าพูดว่าราทารอสเนี่ยคือเจ้าแห่งท้องฟ้าแล้ว แล้วก็ราเกียคูสเนี่ยก็คือเจ้าแห่งท้องทะเลนั่นเองค่ะ ด้วยความนิยมของเกมนี้นะคะ จึงทำให้ทาง Capcom เนี่ยต้อง port เกมนี้ค่ะ ลงไปเครื่อง Nintendo 3DS นะคะ แล้วก็เครื่อง Wii U กันเลยทีเดียว ส่วนตัวเกมนี้นะคะ ได้รับคะแนนไป 82 คะแนนค่ะ ก็เลยได้รับอันดับ 5 ของเราไปวันนี้ ต่อกันที่อันดับ 4 นะคะกับ Monster Hunter Generation ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนนะคะภาคที่ 2 ของ Monster Hunter 4 กันเลยทีเดียว เพราะว่ารูปแบบการเล่นแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนกันทุกประการค่ะ เกมนี้นะคะวางจำหน่ายบน Nintendo 3DS ในปี 2015 นะคะ แต่ว่ามีสิ่งใหม่ๆ ก็คือมี monster ใหม่ หมู่บ้านใหม่รวมถึงสไตล์การต่อสู้แบบใหม่ด้วยค่ะ โดยในภาคนี้นะคะมี monster ประจำภาคถึง 4 ตัวด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะคะก็คือแอสทารอสค่ะ มังกรสีเขียวมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับแมลงนะคะ โดยตัวปีกของเขาเนี่ยก็จะมีลายคล้ายกับผีเสื้อ แต่ว่าความน่ากลัวของเขานะคะก็คือการโจมตีด้วยสายฟ้าที่มีระยะกว้างค่ะต่อกันที่ตัวถัดไปนะคะได้แก่แกมมอสค่ะ เป็นสัตว์มีชีวิตขนาดใหญ่นะคะที่อาศัยอยู่ทางขั้วโลกเหนือของโลก Monster Hunter นั่นเอง และด้วยตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ จึงทำให้พละกำลังแล้วก็การป้องกันของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ยากที่จะต่อกรเลยทีเดียวค่ะ ตัวถัดมานะคะมิสซึซึเนะค่ะ ซึ่งเป็นเลวีอาธานไม่กี่ตัวนะคะที่มีขนบนตัว การโจมตีของมันนะคะก็คือการปล่อยฟองสบู่ออกมานั่นเองค่ะ และจะทำให้เราเนี่ยนะคะ หรือว่าศัตรูของมันเนี่ยเคลื่อนไหวได้ยากเพราะว่าลื่นค่ะ แต่ว่ากลับกันนะคะจะทำให้มิสซึซึเนะเองเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือกลาวินัสค่ะ มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์นะคะ มีหางแหลมคมเหมือนดาบ ซึ่งมันนะคะสามารถใช้หางเนี่ยถูกับพื้นเพื่อเสียดสีเป็นความร้อนกลายเป็นดาบไฟได้อีกด้วย เรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆจริงๆค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้นะคะ Monster Hunter Generation เนี่ยภายหลังก็ได้ถูก port ลงเครื่อง Nintendo Switch ในปี 2017 ค่ะ แล้วก็ได้มีการปรับนะคะให้ภาพกราฟิกเนี่ยสวยงามแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้น เจ๋งขนาดนี้นะคะจึงรับคะแนนจากสื่อไป 85 คะแนนเลยทีเดียว และสำหรับใครที่มี Nintendo Switch นะคะนอกจากภาค Rise แล้วเนี่ยนี่เป็นหนึ่งภาคที่ต่างๆ แนะนำเช่นเดียวกัน และรับอันดับ 4 ของเราไปเลยค่ะ อันดับ 3 นะคะ ได้แก่ Monster Hunter 4 Ultimate ค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo 3DS ในปี 2015 ค่ะ เรื่องราวเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นนักล่านะคะ ที่ต้องเข้าร่วมคาราวานเพื่อเดินทางสำรวจดินแดนแห่งใหม่ ซึ่งใน Monster Hunter 4 Ultimate นี้นะคะ เราสามารถปีนป่ายกำแพงได้อย่างอิสระค่ะ รวมถึงขี่ monster แล้วก็ทำลาย monster จากด้านบนได้ด้วย ซึ่งในภาคนี้นะคะมีอาวุธเพิ่มมา 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็คือ Insect Glaive ค่ะ หรือว่าที่นักล่าอย่างเรานะคะ เรียกกันว่าพลองแมลงนั่นเอง อาวุธนี้ค่ะจะมีความคล่องตัวสูงนะคะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถกระโดดขึ้นด้านบน แล้วก็โจมตี monster จากด้านบนได้เลยค่ะ มาพร้อมกับอีกหนึ่งอาวุธอันทรงพลังนะคะ ก็คือ Charge Blade ค่ะ สามารถทำ damage ใส่ monster นะคะ อย่างรุนแรงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และสำหรับ monster ประจำภาคนี้นะคะ ก็คือกอมาการ่าค่ะ เป็น monster ชนิดพิเศษที่ไม่สามารถระบุคลาสได้ ถึงแม้ว่าจะมีลำตัวยาวคล้ายกับไวเวอร์นะคะ แต่ว่ามันเนี่ยมีขาถึง 6 ข้าง พร้อมกับปีกกรงเล็บที่ทรงพลังที่อยู่ที่หลังของมันด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเจ้ากอมาการ่าตัวนี้นะคะ เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ monster ในภาคนี้เนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ ซึ่งเราสามารถสังเกตนะคะ monster ที่มีความคลุ้มคลั่งเนี่ยได้จากดวงตาสีแดงแล้วก็ลมหายใจที่ออกมาเป็นสีดำอีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคภัยที่ฆ่าเหล่าชีวิตนักล่าเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยสามารถปล่อยละอองไวรัสนะคะที่เรียกว่า Frenzy ไวรัสออกมาและความสามารถของผงละอองก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเจ้ากอมาการานะคะไม่มีลูกตาในการมองเห็นค่ะ มันจึงใช้ผงละอองเนี่ยแหละค่ะในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงใช้ในการตรวจสอบภูมิประเทศได้อีกด้วยสำหรับ Monster Hunter 4 Ultimate นะคะยังเป็นภาคแรกที่เราเนี่ยสามารถเล่นแบบออนไลน์ค่ะ สามารถชักชวนเพื่อนๆมาล่าแย้ด้วยกันได้สูงสุดถึง 4 คนเลยทีเดียว เจ๋งแบบนี้นะคะ Metacritic ก็เลยให้ไป 86 คะแนน และก็รับอันดับ 3 ของเราไปวันนี้ค่ะ มาถึงอันดับ 2 กันแล้วนะคะ กับเกมสุดฮิตณตอนนี้เลยก็คือ Monster Hunter Rise นั่นเองค่ะ โดยตัวเกมนะคะจะเป็นธีมการล่าภูตผีของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งวางจำหน่ายในเครื่อง Nintendo Switch ในปี 2021 นี้นี่เองค่ะ โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้นะคะ เราจะได้รับบทเป็นนักล่าที่อยู่ในหมู่บ้านที่มีสีสันและก็ความรื่นเริงอย่างคามูระค่ะ ตัวหมู่บ้านนี้นะคะจะตั้งอยู่บนภูเขาอันห่างไกลค่ะ แต่ว่ามีวัฒนธรรมและก็เทคโนโลยีเป็นของตัวเองโดยในภาคนี้นะคะผู้เล่นเนี่ยจะได้รับเครื่องมือชนิดใหม่ค่ะ ก็คือ Wirebug นะคะซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ในอากาศได้คล่องแคล่วกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลอยกลางอากาศนะคะ หรือว่ากระโดดขี่ monster ก็สามารถทำได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากปาลิโคนะคะที่เป็นแมวคู่ใจของเราแล้วค่ะ ภาคนี้เนี่ยยังมีสัตว์ชนิดใหม่นะคะที่ชื่อว่าพารามิวต์ค่ะ นอกจากเราจะขี่มันได้แล้วนะคะ มันเนี่ยยังช่วยเราโจมตีศัตรูอีกด้วย เรียกได้ว่าการออกไปล่าแย้คนเดียวเนี่ยก็จะไม่เหงาอีกต่อไปค่ะสำหรับ monster ประจำภาคนี้นะคะได้แก่แมกนามาโลค่ะ ซึ่งเป็น monster ประเภท Fanged Wyvern ค่ะ ซึ่ง monster จำพวกนี้นะคะจะไม่มีปีกค่ะ แต่ว่าจะมีฟันอันแหลมคมนะคะ รวมถึงการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ที่สามารถตะครุบศัตรูนะคะ แบบไม่ทันรู้ตัวเลยทีเดียว เจ้าแมกนามาโลนี้นะคะ มีรูปร่างคล้ายเสือค่ะ ผิวหนังของมันเนี่ยก็คล้ายกับเกาะญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีขาหน้าที่มีใบมีดขนาดใหญ่อยู่ แต่ยังไม่หมดค่ะ ความร้ายกาจของมันนะคะ หางแหลมของมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายหอก ซึ่งจะมีหนามแหลมอีก 3 ชั้น โดยหนามแหลม 3 ชั้นนี้นะคะ ก็สามารถโค้งเพื่อจะปรับรูปเป็นตรีศูลได้อีกด้วย และ Monster Hunter Rise นะคะ ก็ยังเป็นภาคแรกของซีรีส์เกมนี้ค่ะ บนเครื่อง Handheld ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถออกล่าแย้แบบ Open World ได้โดยที่ไม่ต้องโหลด map ทุกครั้งที่เปลี่ยนพื้นที่ กระแสตอบรับดีแบบนี้นะคะ รับคะแนนจาก Metacritic ไป 88 คะแนน แล้วก็อยู่อันดับ 2 ของเราใน Weekly Top 5 ค่ะ
Fear my strength!
และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรานะคะ ถ้าพูดถึงซีรีส์เกมนี้เนี่ย แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักภาคนี้อย่างแน่นอนกับ Monster Hunter World ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ วางจำหน่ายบน PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2018 ค่ะ โดยเนื้อเรื่องของภาคนี้นะคะ เราจะได้รับบทเป็นนักล่ากองเรือที่ 5 ค่ะ เพราะว่ากรรมาธิการศูนย์วิจัยนะคะ ต้องการคนที่จะออกไปสำรวจดินแดนโลกใหม่หรือว่า New World นั่นเอง โดยภาคนี้นะคะถือเป็นภาคแรกค่ะที่ไม่ได้ลงในเครื่องเกมแบบพกพานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถออกสำรวจโดยไม่ต้องโหลด map อีกต่อไป แถมการโจมตีของเหล่า monster นะคะ ก็สามารถทำลายสิ่งของในพื้นที่หรือว่าสภาพแวดล้อมได้อีกด้วย ยังไม่พอค่ะ ยังมีโหมดกลางวันกลางคืนนะคะทำให้การออกล่า monster ของเราในเวลาที่แตกต่างกันก็สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับ monster ประจำภาคนี้นะคะ ก็คือเนอร์กีกันเต้ค่ะ เป็น monster ประเภท Elder Dragon นะคะ ตัวของมันเนี่ยจะมีหนามปกคลุมอยู่รอบตัวเลยค่ะ และความสามารถก็คือหนามเนี่ยแหละ สามารถงอกออกมาใหม่ได้ตลอดเวลา ซึ่งเจ้า monster ตัวนี้นะคะ สามารถทำให้ตัวของมันเนี่ยแข็งขึ้นได้ค่ะ โดยหนามสีขาวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีดำทมิฬนะคะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของมันเนี่ยก็จะทวีคูณเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว มาพร้อมกับท่าไม้ตายนะคะ ที่ทำให้นักล่าอย่างเราเนี่ยต้องนอนเปแมวมาแล้วนับไม่ถ้วน คือมันจะลอยตัวอยู่กลางอากาศชั่วขณะหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วนั่นเองสำหรับภาค Monster Hunter World นะคะเป็นภาคที่มีผู้เล่นมากที่สุดเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีการอัปเดต monster ตัวเก่าๆนะคะเข้ามาในเกมอย่างต่อเนื่อง สุดๆ ขนาดนี้นะคะ รับคะแนนจากสื่อไปถึง 90 คะแนนค่ะ ก็เลยไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ได้รับอันดับหนึ่งของเราไปในวันนี้ค่ะ
No way.
และนี่ก็คือ 5 อันดับของ Weekly Top 5 ในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Monster Hunter นะคะ มีภาคไหนโดนใจสุดๆ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้าง และสำหรับภาคล่าสุดอย่าง Rise นะคะ ก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งภาคที่ดีไม่แพ้ภาคอื่นๆ แต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะดีกว่าภาคหนังในโรงอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ วันนี้เวลาของตังๆหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ โดนๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ